ดังนั้นก็มหากรุณาเหมือนกันไป มันจะได้ไม่มีความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำความแตกต่างเกิดจากการตั้งเอามาที่ต่างกันเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำไมมันเป็นจ่าวกอีกองค์ทำไมจะเป็นพุทธภูมิเพราะมันตั้งเอามาต่างกันปณิธานต่างกัน
อืม
เกิดการตั้งเอาการปรารถนาเอามันก็เลยบำเพ็ญต่างกันไปอีก
อืม
สร้างการบำเพ็ญที่หลากหลายไปอีกเพราะมันตั้งเอามา
ครับ
พอมันตั้งเอามามันเหมือนมีตัณหาไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องหาทางเจริญไป
อืม
ก็จะตัณหาลูกตัณหาหลานเหลนไปเรื่อยๆเลยบำเพ็ญแบบนั้นบำเพ็ญแบบนี้เป็นพุทธภูมิแบบนั้นพุทธภูมิแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็ตัณหาแบบ นิพพานแบบนั้นนิพพานแบบนี้
ครับ
บารมีแบบไหนก็มันก็สรุปจบช่วยสังสารวัฏเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นก็ทำไมไม่สรุปจบช่วยไปเลย
อืม
ไม่ต้องรอรวมอะไรอีก
ครับ
ไม่ต้องรอรวมบารมีแบบไหนอีก
ครับ
อืมต้องรอที่จะได้พยากรณ์หรือไม่พยากรณ์อีก
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวว่าจะได้พยากรณ์หรือไม่ได้พยากรณ์อีก
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวว่าจะ เป็นองค์ไหนหรือไม่ใช่องค์ไหนอีก
อืม
แต่เป็นเนื้อหาการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏเหมือนกันไปตลอด
ครับ
แล้วมันก็จะตรัสรู้ช่วยได้เรื่อยๆตลอดเวลาตลอดไป
ครับ
แล้วก็ตลอดกาลที่เขาพูดตลอดกาลน่ะได้จริงมันยิ่งกว่านอกตลอดกาลอีก
อาใช่เพราะมันมันต้องยิ่งกว่ายิ่งกว่านอกเหนือ
นั่นแหละเพราะมันนอกเหนือไปแล้วไม่มีขอบเขตไปแล้วทะลุทะลวงหมด
ครับ
ดังนั้นบัญญัติที่จะเกิด อันอุปโลกขึ้นมาก็คือเป็นบัญญัติที่สรุปจบช่วยสังสารวัฏเท่านั้นเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้ยึดในบัญญัติใดๆทั้งสิ้น
ครับ
หนึ่งประโยคนั้นก็ต้องจบในประโยคนั้น
ครับ ประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบใช่ไหม
ไม่สามารถที่จะมีแง่มุมต่อ ไม่สามารถที่จะไปเจริญเอาต่อได้
อืม ครับ
เรียกว่ายิ่งกว่าทำหมันนะ
ครับนะ
ไม่ใช่ทำหมันนะทำหมันนี่คือตัดตอนไงอันนี้ยิ่งกว่าทำหมันนี่
อ่า อันนี้
ล้างไปพร้อมเลยสมุทัยย้อนหลังอีก
ครับ
ล้างสมุทัยย้อนหลังล้างสมุทัยไปข้างหน้า แล้วก็ล้างสมุทัยที่มันปรากฏในปัจจุบันนี้
ครับ
ทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
ครับ
ทุกอย่างจะสละตัวสละเอง
อย่างทำหมันก็เหมือนแค่ยุติสมุทัยเฉย
ถูกแล้วเป็นตอนๆไปไง
ครับ
เดี๋ยวถ้าปฏิปต่อใหม่ก็เอาอีกแล้ว
ครับมาอีกแล้วสมุทัยอดีตมาอีกแล้ว
นั่นแหละ อันนั้นก็นี่คือเรียกว่าล้างสมุทัย
ครับ
ยุติสมุทัยช่วยสังสารวัฏไม่ได้ยุติสมุทัยช่วยตัวมันเองแล้วมันจะหมดคำว่าตัวมันเองแต่ตัวมันเองก็คือทั้งสังสารวัฏอันเดียวกันเลย
อืมครับ
ถ้าพูดถึงสังสารวัฏก็คือทั้งทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ
ถ้าพูดถึงตัวมันเองก็คือทุกอย่างเหมือนกัน
เป็นสิ่งเดียวกัน
สิ่งเดียวกันมันก็จะไม่เกิดการแบบนั้นฉันต้องจบก่อนแล้วค่อยไปโจโปรด ฉันต้องสว่างให้ก่อนแล้วก็สว่างช่วยเขาได้ ตัวเองยังจบไม่ได้จะไปสอนเขาได้ไหม <laughs> มันจะได้เลิกคติแบบนี้
มันก็ยังตั้งเอาอยู่
ใช่
ครับ
ยังไม่หมดจดเลยจะไปโปรดใครได้เอาเอาอีกละเริ่มเริ่มจะเอาอีกละ
ครับ
แค่บัญญัติคิดขึ้นมาดำริขึ้นมาก็เป็นทิฏฐิละ แล้วก็เป็นทิฏฐิเชื้อให้สังสารวัฏบริวารต้องเอาตาม
ครับ
ทีนี้ก็บำเพ็ญเพื่อให้หมดจดต่อไปนี้
ครับ
ตามที่เราให้ให้ประทานให้
ครับ
ดังนั้นก็ประทานให้ในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการหลุดพ้นไปเลย จะหลุดไม่หลุดก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าจะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นไม่เกี่ยวว่าจะนิพพานหรือไม่นิพพานไปเลย
ครับ
เพราะขณะที่บอกว่าไม่มีก็ตัวไม่มีไม่มีนี่ด้วย
ครับ
ไม่มีตัวไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เอาก็ตัวไม่เอาก่อนที่จะไม่เอาก็ไม่มีตัวไม่เอาอยู่แล้วนะ
อืมครับ
อืม
ล้างจนแบบไม่ไม่ไม่มีให้ล้างแล้ว
ก็เหมือนว่าก่อนอะไรก็ไม่อะไรอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
ดังนั้นเราจะไปแล้วแล้วอะไรอ่ะ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
แล้วเราจะไปแล้วแล้วไปทำไม
อืม
แต่ถ้าเนื้อหา ทั่วไปบางทีมันก็เอาโลมอย่างที่ว่าแล้วแล้วไปให้เร็วเนี่ย
มันให้ให้เขาคลายนะ
ลดโหลดตัณหาให้ซอฟตัณหาให้แค่นั้นแหละ
ครับ
แต่เนื้อหาที่ที่จริงอ่ะก่อนอะไร ก่อนอะไรก็ไม่อะไรอยู่แล้วแล้วจะไปแล้วแล้วไปทำไม
อืม
ก่อนมีก็ไม่ได้มีอยู่แล้วก่อนเป็นก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วจะไปเกี่ยวกับมีหรือไม่มีได้ไงจะเกี่ยวกับเป็นหรือไม่เป็นได้ไง
อืมครับ
จะได้ไม่ต้องตั้งเอานิพพานแบบไหน
ครับ
เพราะนิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเอง
ครับครับ
แล้วนิพพานแบบนั้นนิพพานแบบนี้มาจากไหนก็ตัวตั้งเอามันเลยเกิดทิฏฐิคตินิยม
ครับ
จนเกิดหลากหลายเนาะลีลาความหลากหลายนี่คือลีลาแห่งกรรมรูปแบบแห่งการใช้กรรมใช้วิบาก
ครับ ครับ
รูปแบบแห่งการตัณหาปฏิบัติ
ครับ
แต่ไม่ใช่ใครปฏิบัติ
ไม่มีใครนะครับมีแต่ตัณหาคอยกดดัน
เออ ตัณหาจะคอยปฏิบัติตัวมันเองอยู่ตลอด
ครับ
แต่ตัณหาเสี้ยมตัณหาเอง งั้นมันจะเป็นตัณหาตันต่อตัณหาได้ไง
ครับ
ตัณหาเสี้ยมนี้ได้ก็เสี้ยมต่อเสี้ยมต่อแล้วก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
อ่าเป็น
การสันสติแห่งตัณหาก่อเกิดกรรมเกิดภพเกิดชาติไป
อาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อย
ถูกแล้ว วนวนเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาศัยเหตุการสร้างกรรมและเสวยกรรมในปัจจุบันเนี่ยเป็นเหตุใหม่สร้างไปสร้างไปสร้างไป แต่ตัวจริงๆอ่ะไม่มี ตัวตนใดๆที่ไปสร้างและเสวยอะไรหรอกอืม ถ้ามันได้เสวยมันก็อยู่สตาร์ไปแล้วสิ
ครับ
มันไม่มีอายุรกรรมได้ไง <laughs> อายุรกรรมมันปรากฏแสดงว่ามันไม่ได้เสวยจริง
ครับ อายุกรรมก็อนิจจังเลยอายุกรรม
เออ สุขแป๊บๆทุกข์แป๊บๆจริงเหรอก็สุขที่จริงมันไม่ได้สุขตั้งแต่เริ่มทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์ตั้งแต่เริ่ม
อืม
ความเป็นทุกขังคือมันอนิจจังในตัวมันเองตลอด
ครับ
ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งกรรมที่มันเคยเป็นตัณหามา
ครับ
แล้วก็ตัณหาก็จะผ่านไปในตัณหาเอง มีแต่ตัณหาสร้างกรรมและตัณหาเสวยกรรม
ครับ
อีตัวเสวยนั่นก็เป็นตัวตัณหาเหมือนกัน สรุปแล้วไม่มีใครเสวยเลย
ครับ
มีแต่ตัณหาเป็นผู้สร้างและตัณหาเป็นผู้เสวย
ครับ
ไม่ใช่ว่าตัณหาได้ไงเวลาสร้างกรรมอยากได้ดีก็เอาตัณหาไปสร้างดีไม่เหรอ
ครับใช่ครับ
แต่พอได้ดีก็ตัณหาไปเสวยดีอยากให้ดีนานๆ
ครับ
เราจะไม่เรียกว่าตัณหาได้ไงเนาะ
ครับ
ตัณหาไปสร้างความสุขอ พอได้สุขก็อยากเสวยสุขนานๆอีกอืมตัณหาเสวยตัณหาสร้าง
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าสันสติกรรมสันสติกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ดังนั้นก็ยุติสมุทัยตัณหาเนี่ย สมุทัยก็คือเนื้อหาตัณหาแหละที่เขาเรียกว่ายุติสมุทัยก็ยุติตัณหาอันเดียวกันนะ พอไม่เป็นตัณหาก็ยุติสมุทัย
ครับ
ดังนั้นจะไปแยกสมุทัยตัณหาก็ไม่ไม่ใช่ จริงๆก็เนื้อทุกอย่างพร้อมกันไป
ครับ
ทุกอย่าง มันอยู่ที่ใครขยันเนาะ
ครับ
ถ้าขยันล้าง ล้างช่วยสังสารวัฏมันก็เป็นไม่เป็นเหตุใหม่ไปเอง
อืม
มันจะล้างนิสัยย้อนหลังอนุสัยวิบากกรรมย้อนหลัง มันจะได้แบบมาใช้แบบไม่มีกรรมเจือปนในอนุสัย
ครับ
คำว่ากรรมเจือปนก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะเนี่ยมันมีกรรมประจำ อายตนะอยู่แล้วไง
ครับ
ที่มันเคยใช้สร้างกรรมมาตาเคยใช้ใช้ตาสร้างกรรมแบบไหนหูใช้สร้างกรรมแบบไหนมือคำพูดปาก
ครับ
กายสัมผัสความรู้สึกสร้างกรรมแบบไหน แต่มันต้องล้างไปด้วยพร้อมกันมันถึงจะหมดนิสัย ต่อไปมองไปก็ดับให้แล้ว
ใช้ใช้เพื่อโปรดใช้เพื่อให้เฉย
ถูกไหมดับช่วยให้เรียบร้อยแล้ว
ๆครับ
ได้ยินอะไรก็ดับช่วยเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้รำคาญ ไม่ได้ไปทะเลาะขัดแย้งกับสังสารวัฏที่มันจะมีเสียงแบบไหนเสียงแบบ สนุกแบบเศร้าแบบดีไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นความคิดเอง
ครับ
ดังนั้นก็ต้องเป็นเนื้อเนื้อหาเสียงที่มันยิ่งกว่าเสียงไปอีกทะลุทะลวง
ครับ
นั่นแหละก็เรียกว่ามันการขับเคลื่อนมหากรุณา
ล้างตลอดล้างตลอด
ล้างตลอด แบบนี้ก็ไม่มีขั้นตอนนะเนาะ
ครับ
จะได้ต้องมาเหนื่อยขั้นตอนเดี๋ยวฉันต้อง up to เดี๋ยวฉันต้อง up
อืมอย่างแรง
up level ของโพธิสัตว์ up level ของความเป็นพุทธภูมิ up level บารมีอีกไม่ต้อง
ครับ
จะได้ไม่ต้องดับแล้วดับเลยไงอรหันต์แล้วอรหันต์เลยแล้วก็ไม่ได้โปรดสัตว์ บริวารก็จะมีคติเหมือนเดิม
ครับ อย่างอรหันต์แล้วเนี่ยก็คือจริงๆก็ยังมี มีปฏิจจสมุปบาทละเอียดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็มีตรงที่ว่ามันไม่โปรดสัตว์นี่แหละแค่นั้นแหละแต่เชื้อไม่มีแล้ว
อ่า ครับ
<laughs> คือต้องมันก็มีวิบากในการโปรดสัตว์แค่นี้
ครับ
แต่โปรดสัตว์ก็ยากเลยก็
ฮะ
เพราะมันขัดแย้งกับตัวตั้งเอาเดิม
อ๋อก็คือ
<laughs> พออุปโลกลงมาใหม่มันมันกรรมอนุสัยประจำ กายประจำจิตมันก็ปรากฏไง
ครับ
ตอนที่ไม่ได้ อุปโลกมันก็ ดับดับอยู่แล้วปกติ
ครับ
อืม เดี๋ยวอุปโลกขึ้นมา มาอีกแล้ว มันก็เลยมันขัดแย้งกับการโปรด
ครับ
เลยบางทีจะพูดไปมันก็ขัดแย้งกับความเป็นจริง
อืม
ไม่รู้จะพูดสะท้อนยังไงให้มันจบสมุทัยเพราะก็เวลาเวลาหลุดพ้นเวลาจบเนี่ยมันไร้ร่องรอยไง
อืม
มันไม่มีขั้นตอนอธิบาย
ครับ
ไม่ใช่ขั้นตอนอธิบายอธิบายด้วยขั้นตอนได้แสดงว่ามันมันเป็นสมุทัยทุกขั้น
ครับ
ใช่ไหมเวลามันหลุดพ้นในตัวมันเองเนี่ยมันจบในตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเพราะมันไม่มีร่องรอย
ครับ
มันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าหลุดไม่หลุดยังไง
อืม
แต่มันดำริเห็นว่ามันทุกอย่างมันคือดับพร้อมกันไป
ครับ
อืมแค่นั้นเองไม่มีเชื้อใหม่นั่นเอง
ครับ
แต่ว่าละอุปโลกโปรดเนี่ยมันจะมีเชื้อตามปนไปด้วย นี่เหมือนองค์พุทธะ
ครับ
องค์พุทธะนี่พอตรัสรู้แล้วก็ไม่มีเชื้อ
ครับ
ก็จะอาศัยมหากรุณาโปรดสัตว์อย่างเดียว ดังนั้นก็เนื้อหาดีๆ
ครับ
สรุป เนื้อหารองรับดีๆมหากรุณานุสติรองรับดีๆ
ครับ ครับ
ยุคนี้ก็ต้องใช้อย่างนี้แหละตามท่านมหากรุณานุสติไป แต่ก่อนก็ธรรมานุสติพุทธานุสติสังฆานุสติไงก็จะเป็นนุสติที่ยังคาในสติอีก
อืม
ถ้านึกถึงพุทธะก็ได้เนาะนึกถึงองคุณแห่งพุทธะ
ครับ
ถ้านึกถึงธรรมก็ได้องคุณแห่งธรรม ก็ได้รับอนุบารมีอนุภาพแบบองคุณไปนึกถึงสังฆาก็นึกถึงสังฆาก็ยึดในสังฆา นุหมู่สงฆ์องค์พระเจ้าอริยะอรหันต์ทั้งหลาย
ครับ
ก็ได้อนุภาพได้ ได้กำลังองคุณมาก็นึกว่ามันดีก็เลยติดดีเลย อนุโลมหมดแล้วนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
ครับ
นั่นแหละดังนั้นเป็นนุสติที่ระลึกแล้วแล้วไปเป็นไหมระลึกเตือนแล้วก็จบในตัวกันนึกเอง
ครับ
ก็ต้องอาศัยที่ นุสติที่ล้างในนุสติเองบัญญัติที่ล้างในบัญญัติเองด้วย
ครับ
มันถึงจะไม่เป็นเหตุ ให้คนมายึดติดได้ไง
ครับ
ให้ประโยคไหนมันก็ไปติดเอง ไม่ใช่พยายามให้มันติดนะมันมันติดพยายามมันติดเองมันไม่เคยติดมันหรอก
ครับ
ทุกอย่าง ไม่มีอะไรติดอะไรแต่มันพยายามจะไปติดนี่แหละมันเลยเหนื่อยหน่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
อืม
สร้างบารมีขนาดไหนมันก็ต้องผ่านไปไม่เหรอ
ครับ
บารมีก็หลุดพ้นในบารมีเองไง
อืม
แต่ตัวพยายามจะไปติดบารมีมีบารมีเนี่ยมันเลยทำเป็นเชื้อให้ลำบาก
ครับ
บางพวกก็พยายามจะหลุดพ้นเงี้ย ก็เลยเป็นเชื้อในความหลุดพ้นก็เหนื่อยทุกวันวันกันนั้นถึงจะจะหลุดไปยังไงยังไงเนี่ย
จะหลุดมันก็ไม่คลายนะ
ตัวซ้อนเนี่ย
ครับ
พอผ่อนจากตัวเอาก็คลายทีนึงนะไม่ใช่ว่าไม่คลาย
อ่าผ่อนก็คลายคือถ้าไม่ติดไม่หลุดก็คลาย
พอผ่อนตัวที่จะไปตั้งเอาทุกทีก็คลายทีนึงเออเบาขึ้นมาอ๋อหลุดพ้นซะแล้ว หารู้ไหมคือตัวที่ไม่เอานั่นแหละ พาคลาย แต่คิดว่าตัวที่บำเพ็ญน่ะคือคลาย ทำให้คลาย
อืม มันไปเข้าใจ
เออเพราะตัวบำเพ็ญยังไงมันก็ไม่คลายเพราะมันเอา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 
ครับ
แต่พอมันคลายจากการบำเพ็ญคือคลายจากการเอามันก็คลายช่วงนึง
ครับ
มันก็เลยคิดว่าบำเพ็ญแล้วบรรลุบรรลุขั้นนั้นขั้นนั้นขั้นนี้
อืม
ที่จริงมันไม่ไหวมันก็ระเบิดเนี่ยจิตมันระเบิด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 คลายออกคลายออกว่ามันอั้น เพราะคนเรามันเมื่อยไง
ครับ
ไม่มีใครกำได้อย่างไงตลอด
พอแบร์ทิ้งก็คลาย
พอพอตอนแรกเราตั้งใจกำเนี้ย
ครับ
เผลอๆไปมันจะปล่อยเอง
อ่า
มันก็จะคลายเองอัตโนมัติ
อืม
เพราะเราก็ไม่อยากจับกรรมอยู่แล้ว เผลอๆลืมตัวไปก็คลายเองเลยมือ
ครับ
ไม่มีใครกำได้ตลอด
มันเหมือนพอมันลดลดเพดานตั้งอารมณ์มัน
ใช่ ตอนนั้นก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้วก็มันก็คลายเอง
ครับ
นั่นแหละ พอคลายเองก็มันคิดว่าตัวที่ทำเอาเนี่ย
ถูกแล้ว
ทำให้บรรลุ
ใช่แล้ว
ทำให้ ได้ขั้นนั้นขั้นนี้คลายอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยเป็นโตเป็นตะไปอีกก็เลยเอามาสอนแล้วบัด ก็จะเอาเชื้อที่ที่ตัวเองหลงเนี่ยมาสอนก็เรียกเอาอนุสัยวิบากเอากรรมของตัวมันเองอ่ะไปสอน
อืม
ก็เอากรรมไปสอนตรงๆอ่ะอืม แต่เนื้อหาการคลายตัวมันเองเนี่ยมันไม่มีอะไรไปคลาย
ครับ
เนี่ยเป็นไรร่องรอยอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
ก่อนมีร่องรอยก็ไม่ใช่ร่องรอย
ครับ
ดังนั้นก็อย่าสร้างร่องรอย ถ้าสร้างร่องรอยให้เธอก็จะได้ร่องรอยต่อไป
อืม
ร่องรอยลำบาก ร่วมกันไป
ก็จึงอนุโลมได้เฉพาะมหากรุณาอย่างเดียว
มหากรุณาบำเพ็ญให้อย่างเดียว
ครับ
ถ้าจะบำเพ็ญได้ก็บำเพ็ญให้อย่างเดียว
ครับ
บำเพ็ญอย่างอื่นก็คือ <laughs> บำเพ็ญให้นี่คือจบให้
ครับ
นิโรธให้
ครับ
จะไปให้ไปเสียสละก็ยังเป็นเนื้อหาของวิบากกรรม
อืม
ไม่เสียสละจนตายก็ได้แค่กรรมจากการเสียสละ
ครับ
เขาเรียกว่าเสียสละแบบใช้เวรใช้กรรม
อืมครับ
สละแบบไม่จบไม่สิ้นในการสละ แต่การเสียสละที่จบในการสละเองก็สละตัวสละเองด้วยพร้อมไปกับการสละนั้น
อืมอ๋อครับ
<laughs> ก็คือนิโรธให้ไปพร้อมกันกับการสละ
ครับ
ดับล้างพร้อมกันกับการสละ
ครับ
ไม่ใช่สละเพื่อเอาสละละต่อไป งั้นก็ให้ก็อิ่มบุญกับการให้อย่างนี้สละก็อิ่มบุญกับการสละ
ครับ
ปีติยินดีอยู่งั้นกับการสละยินดีกับการให้อยู่งั้น
ครับ
ให้ไปเขาก็ต้องให้มาถูกไหมล่ะสละไปเขาต้องสละมา
ครับ
เราก็ไม่จบในการสละ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบล่ะ
อ่าใช่
ขนาดบอกมันนะสละแล้วแล้วไปให้แล้วแล้วไปก็ยังไม่จบนะ
ครับ
มันก็ต้องมาคืนกันอยู่ดีแหละ แต่ ให้ลดตัวคาดหวังจากคนให้เองแค่นั้นเองไม่เป็นกิเลสต่อแค่นั้นเอง
อืม ครับ
แต่มันก็ต้องกลับมาได้อยู่ดี เพราะมันเป็นผลในการให้
ครับ
ให้มันหลุดพ้นก็ต้องนิโรธให้ไปพร้อมกันให้ นี่แหละเนื้อหาที่มันละเอียด
ครับ
เพราะกิเลสละเอียดนี่มันก็เนียนไปกับทุกอย่าง ดังนั้นก็ต้องดำริทุกอย่างเพื่อล้างตัวอีนี่เนียนๆนี่นะ
เนียนๆตัวนี้
เมื่อมันเนียนกับทุกอย่างเราก็ต้องทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยทุกอย่างมาจากไม่ตัวไม่เองเนี่ยนะ
ครับ
อืม มันจะได้มันต้องมายุ่งว่าไม่หรือไม่ไม่
ครับ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่เนี่ยมันจะเป็นเนื้อหา มหากรุณาขับเคลื่อน
ครับ
ไปพร้อมกับสังสารวัฏเพราะสังสารวัฏมันก็ขับเคลื่อนอยู่แล้ว
ตลอดเวลาอยู่แล้ว ครับ
สังสารวัฏขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นมหากรุณาก็ตลอดเวลาเหมือนกัน
ครับ
มันถึงจะ พร้อมกันไป
อืม
งั้นมันไม่พร้อมกันไปไง
ครับ
อืม สังสารวัฏมันก็ตลอดเวลา
ครับ
มหากรุณาก็ตลอดเวลามันถึงจะพร้อมกันไป
ครับ
ทุกอย่างก็พร้อมกันไปเลย อืมจากไม่ตัวไม่เองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิตหรือไม่มีจิตเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับรู้หรือไม่รู้เนี่ย มันจะได้คลายทิฏฐิที่มันยังตกค้างในสังสารวัฏ ทิฏฐิขยะทั้งนั้นที่คาคำสร้างคติอคติไว้เนี่ย
ฮะ
มันก็ยังเป็นกรรมที่ที่ยัง เป็นหน้ารำคาญของผู้คนอยู่
ครับ
เพราะมันมีเลือกฝ่าย ฝ่ายคติแบบนี้อคติแบบนี้ฝ่ายทิฏฐิแบบนี้ทิฏฐิแบบนั้น
ครับ
จะไม่โปรดสัตว์ได้ตลอดกาลตลอดไปตลอดเวลา
ครับ
จะได้นอกเหนือญาณรู้นะ
ครับ
นี่ก็ไปรู้เยอะๆก็ผัสสะเยอะ มหากรุณาก็ไม่ออกอ่ะ
ครับ
เพราะมันขยาดซะก่อน
อืม
ส่วนใหญ่คนขยาดเพราะมีเวทนา
โดนเหมือนเหมือนคนป่วยอะฮะ
มีเวทนาไม่เกิดจิตใจจะโปรดใครไม่มีจิตใจจะช่วยใคร
ครับ ครับ
แล้วก็มาบ่นกูเอาตัวเองไม่รอดเลย
ครับ
ก็จะรอดได้ไงก็เมื่อไปผัสสะอยู่อย่างนั้นไปกระทบอยู่อย่างนั้น
อืม
จริงๆมันไม่มีตัวตั้งแต่เริ่มไง รอดแน่อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ไม่เอารู้ไปดูไปรู้ไปเห็นอะไร อืม แต่รู้ไปเห็นไปก็นิโรธพร้อมไปกับรู้กับดูเห็นไปอย่างเงี้ย เราไปตามหูจมูกลิ้นกายใจก็โปรดพร้อมกันไปเลย จะรับรู้สัมผัส
ครับ
อะไรก็ไม่เกี่ยวนะ เนาะ
ครับ
จะกรรมหนักกรรมเบาก็ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวกับกรรมอยู่ตั้งแต่เริ่มไง
ใช่ใช่
แต่ที่มันมาแยกกรรมหนักกรรมเบามันเอา ตัวเอาซ้อน
ตัวเอาซ้อน
เออพอเบาๆแบบอยากโปรดพอหนักๆไม่อยากโปรดอีก
ครับ ไปไปยึดว่าต้องเบาสภาวะ
นั่นแหละ
เบา
เบาตัวเองคิดเองไงหนักก็ตัวเองคิดเองเนี่ยบางทีมันเป็นตัวประเมินจากการที่เราไปตั้งเอา
ครับ อืม
แต่จริงๆกรรมก็คือกรรมรูปแบบในการใช้กรรมผลของกรรมแล้วก็ผ่านไป ต้องจบพร้อมไปด้วย
ครับ
ต้องมหากรุณาเรื่อยๆนะ
ครับ ตลอดตลอด
นั่นแหละมันถึงมีวาระที่จะไปตรงไหนมันก็จะเป็นไปเองที่แต่ไม่เกี่ยวกับวาระอีก
ครับ ครับ
อืมถ้ารอวาระมันก็จะต้อง รอต่อไป
ครับ รอวาระมันยังเป็น มันยังเป็นตัวเรา
บางพวกอ่ะแล้วแต่วาระตามวาระแล้วรอวาระเออก็รอต่อไป
อืม
แล้วก็ต้องตามวาระต่อไปแต่อันนี้ประทานวาระให้สังสารวัฏอยู่ตลอด
ครับ อืมครับนะ
ไม่ต้องรอให้มันมีวาระมาเจอหรอกไม่ต้องรอมีวาระมาอะไรหรอก
ครับ
ไม่ต้องรอมีกรรมสัมพันธ์ด้วยไม่ต้องรอมีวาสนาสัมพันธ์ด้วยแต่ก็ยังดับล้างไปให้สังสารวัฏไป
ครับ ครับ
อย่างนี้ถึงจะเป็นการขับเคลื่อนที่ไม่มีประมาณไม่มีขอบเขต
อืมครับ จะไม่มีประมาณไปเอง
ถูกแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เกี่ยวสถานที่อยู่ไหนเวลาไหน
ครับ
โปรดกับใคร มึงพวกก็ต้องหาพวกโปรดอีก
ครับ
หาคนอีกหากำลังอีก แบบนี้มันก็เหมือนว่ายังข้องคาอยู่กับคติโน่นมันเองอยู่มันก็
ยังกลัวอยู่มีความกลัวอยู่
แต่จริงๆก็ทำการแบบไหนก็นั่นแหละทุกอย่างไปเลยพร้อมกันไปทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง
ครับ
ทุกอย่างจากสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่นะ
ครับ
อยู่เรื่อยตลอด ทีก็ต้องลำลึกในใจบางทีก็ เนี่ยสรุปสะท้อนออกมาเป็นคำพูด
ครับ
ล้างไป มันจะไม่ต้องมาคอยล้างตัวเอง
ครับ
พูดออกมามันก็ล้างตัวมันเองอยู่แล้วนะ
ครับ ล้างพร้อมกันไปเลย
พร้อมกันเลยมันจะได้ไม่ต้องมาหลงว่าตัวเองตัวเองตัวเองอีก
ครับ อืม
ตัวเองอย่างนั้นตัวเองอย่างนี้ตัวเองต้องอย่างนั้นตัวเองอย่างนี้มันก็จะหมดไป
อืม ไม่ต้องไปแบบไหนอย่างไรอีก
ใช่ ถ้ามันจะคอยแบบไหนก็ไม่ต้องไปแบบไหนอีกกับมัน
ครับ
ไม่ใช่ไปไม่ใช่พยายามจะไม่คอยแบบไหนแต่ไม่คอยแบบไหนกับมันนั่นแหละที่มันพยายามบอกว่าแบบไหนดี
ครับ ครับ อ่า
งั้นเดี๋ยวมันจะมานั่ง พยายามจะจัดการกับตัวที่จะไปแบบไหนไง
อืม
ก็ไม่เกี่ยวแบบไหนไปเลย
เอาไปพยายามก็ซ้อนอีก
ถูกแล้วพยายามจะจัดสรรอะไรจะจัดการอะไรมันก็เป็นตัวซ้อนไปหมด
ครับ
แล้วมันจะหมดเรื่องอจินไตยมันจะได้ไม่งง
ครับ ไม่งั้นมันจะไป ติดอจินไตยอีกใช่ไหมครับ
ไปติดอจินไตยติดลีลาแห่งอจินไตย
อืม
ลีลาแห่งอจินไตยก็คือลีลาแห่งปณิธานและวาสนาบารมีของแต่ละองค์แต่ละองค์
อืม
ก็เลยเกิดอจินไตยแบบนั้นแบบนี้ อิทธิฤทธิ์แบบนั้นแบบนี้ธรรมฤทธิ์แบบนั้นแบบนี้
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจากตัวตั้งเอา
ครับ
แต่ถ้ามหากรุณานิโรธให้สังสารวัฏอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยล่องลอยไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่เกิดอจินไตยอะไร
ครับ
ก็ให้สรรพสัตว์เป็นโพธิสัตว์ไปด้วย จากจากสัตว์นรกก็กลายเป็นโพธิสัตว์ไปด้วยเลย
ครับ อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องคิดว่าเธอจะโปรดอะไรเธอก็โปรดตัวโปรดเองนั่นแหละนี่ไงสาวสรรพสัตว์นรกก็ดำริขึ้นมาโปรดตัวโปรดเองอะทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
อืม ครับ ครับ
แต่มันไม่ทันได้นึกนึกนอนนรกนะมันมันทุกข์เท
ถูก
ทุกข์ทรมานจนไม่ทันได้นึกไงก็ต้องอาศัยภูมิที่ไม่ต้องทุกข์มาก
ทุกตลอดนะ ครับ
ไม่ต้องเวทนาจัดเกินไปที่จะไม่ได้ระลึกถึงไง
ครับ
นะดำริให้เอา
ฮะ
เหมือนเป็นปากเป็นเสียงแทนนะ มันพูดเองไม่ได้ก็พูดให้
อืมครับ
เดี๋ยวมันก็พูดได้เอง
ฮะ
นั่นแหละบางทีก็ต้องอาศัยอย่างนี้แหละ มหากรุณาพระองค์ไหนมีมหากรุณาที่จะขับเคลื่อนด้วยสังสารวัฏก็จะเป็นกำลังไปเอง
ครับ
เขาเรียกว่ากำลังสมังคี
ครับ
อนุภาพแห่งนิโรธอนุภาพแห่งมหาสุญญตา
ครับ
สมังคีกันไป
อื
ช่วยสังสารวัฏหลุดพ้นเท่าไหร่สรรพสัตว์หลุดพ้นไปด้วยพร้อมกันการโปรดเนี่ย
ครับ
ก็จะโปรดตามเธอไปเป็นกำลังร่วมกันไป
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะเป็นกำลังมหาศาล ครับช่วยสังสารวัฏได้ไม่มีประมาณหรอก
ครับ
แล้วโปรดแบบนี้ก็ไม่มีบริวารด้วย ไม่ต้องหิ้วมาเป็นกระบวนกระบวนไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็เป็นโพธิสัตว์ไปที่มหาโพธิสัตว์ไปที่จะเป็นอะไรก็เลือกเป็นมันไม่ใช่เป็นหรอก เพราะมันก็เป็นแค่นามอ่ะ
ครับ ใช่เพราะจริงๆแล้ว
แต่สุดท้ายก็เนื้อหาเดียวกัน
เพราะจริงๆแล้วมันไม่มันไม่สามารถเอาอะไรมาแทนได้นะ
อยู่แล้วก็เป็นมหากรุณาเหมือนกันไป
ครับ
คุณจะเรียกคุณว่าอรหันต์หรือไม่เรียกก็ไม่เป็นไร คุณจะเรียกว่าคุณว่าเป็นโพธิสัตว์ไม่โพธิสัตว์ก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
เนื้อหาเดียวกันมหากรุณาศาสตร์เหมือนกันไป มันเป็นมหากรุณาศาสตร์ศาสตร์
จบช่วยเหมือนกันไป
จบช่วยเหมือนกันไป
ฮะ
จบช่วยเหมือนกันไปแล้วมันจะมีอะไรแตกต่างกันนะ
ครับ
จะมานั่งแยกอีกเหรอฉันจบได้มากจะจบได้น้อยอีกเหรออ๋อนั่นจะเอาอีกแล้วนั่นนะ
ทำเป็นตัวเอาอีกแล้ว
เออฉันจบได้เยอะมากเลยนะเธอจบได้น้อยนะอย่างเงี้ยมันก็เอาอีกแล้วที่จะจบช่วยเหมือนกันไปมันไม่มีใครมากใครน้อยก็จบไปช่วยไปเรื่อยๆอืม
ครับ
สังสารวัฏมันมีก็จบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ได้ตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยลดความเหลื่อมล้ำเนาะ
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำต่อไปกรรมก็จะไม่เหลื่อมล้ำ
อืม
ภูมิชั้นก็จะไม่เหลื่อมล้ำ ที่มันเหลื่อมล้ำเพราะมันแบ่งไง
แบ่ง
มันแบ่งกันมาเลยไม่เห็นกันไม่สัมผัสกัน
แบ่งแบ่ง แบ่งด้วยกรรมดีกรรมไม่ดี
ถูกแล้วมันแบ่งด้วยกรรมแต่ถ้ามันมหากรุณาเหมือนกันจบช่วยเหมือนกันนิโรธช่วยเหมือนกันเป็นมหากรุณาพร้อมกันไปเนี่ยมันจะไม่เหลื่อมล้ำอยู่ภูมิไหนก็มหากรุณาพร้อมกันสุดแล้ว
ครับ ครับ เสมอเสมอกันไป
แล้วความเหลื่อมล้ำของภูมิชาติมันก็จะ หมดไป
ครับ
ก็จะเห็นกันได้แล้วมัน
อืม ครับ ถ้าเป็นสิ่งเดียวกันก็เห็นกันได้
ถูกแล้วเป็นกำลังร่วมกันไป
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นสมังคีกำลังร่วมกันไป
ครับ
อันนี้ยังแยกอยู่เลย ยังแยกสรรพสัตว์กับผู้โปรดผู้โปรดสัตว์อยู่เลย
อืม
มาหลงแยกให้มันเป็นผู้โปรดสัตว์ผู้ถูกโปรดอีกทำไมอีก
ครับ
ทำไมไม่เป็นมหากรุณาที่ โปรดเหมือนกันไปมันก็จะได้หมดผู้โปรดผู้ถูกโปรด
ครับ ถ้าเรามหากรุณาเขาก็ไปโปรดต่อ
โปรดต่อกันไปเรื่อยๆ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 ไม่มีประมาณ
ครับ
จึงเป็นมหากรุณาที่ไม่มีความ ไม่สะดุด
ครับ
งั้นมันจะสะดุด
อืม
มันสะดุดมันจะเป็นช่วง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 
ครับ เหมือนเว้นพุทธันดรเนี่ย
ใช่เว้นช่วงเว้นช่วงอยู่ตลอด
ครับ
แต่ถ้าอันนี้มันมหากรุณาต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มหากรุณาไปเรื่อยๆทุกภูมิทุกชั้น
ครับ
มันก็เลยเนื้อหาขับเคลื่อนไปเรื่อยๆมหากรุณา
ครับ
มันเลยไม่เกิดการทิ้งช่วง
อืม
คุณจะเกิดในนรกก็มหากรุณาได้คุณจะเกิดในสวรรค์ก็มหากรุณาได้จะเกิดมาเป็นคนก็มหากรุณาได้
ใช่ ครับ
จะเกิดเป็นอมนุษย์มนุษย์ภูมิไหนก็มหากรุณาเหมือนกันไปได้
ใช่ครับใช่ ตรงไหนก็ได้
ไม่ใช่รออัปเดตก่อนเป็นมนุษย์ก่อนค่อยมหากรุณาหรือเป็นเทวดาก่อนค่อยมหากรุณาหรือต้องอัปเดตให้ตัวเองเป็นเทพเป็นเซียนก่อนไม่ใช่
อ่า งั้นมันติดติดทิฏฐินะ
อันนี้มหากรุณาเหมือนกันไปมันก็เลยไม่มีร่องรอย
ครับ
ไม่มีรอยต่อ
ครับ
เพราะมันต่อกันไปเรื่อยๆ
ต่อไปก็จะเป็นมหาพุทธเกษตรอย่างนี้
ถึงแล้วมหาพุทธเกษตรไป
ครับ
เป็นที่เขาเรียกว่า เป็นผลิตผู้โปรดเป็นในตัวเลย
ครับ
ที่กษัตริย์ประเสริฐเองเลยเป็นผู้โปรดเองเลย
ครับโอ้ก็ต่อต่อกันก็ผลิตผลิตต่อต่อกัน
เออ มันก็เลยไม่ต้องนึกว่าตัวเองเป็นผู้โปรดหรือเป็นสรรพสัตว์แล้ว
ครับ
ขณะที่มันมหากรุณาเนี่ยมันไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้โปรดหรือเป็นผู้ถูกโปรดแล้ว
ครับ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสรรพสัตว์ หรือคิดว่าเป็นองค์พุทธะแล้ว
อืมครับ
เพราะมันไม่มีความหลงเชื้อแบบนั้นมันเป็นมหากรุณา จบให้สังสารวัฏอย่างเดียว
อืมครับ
นี่แหละมันก็เรียกว่า เรียบไร้ไปเหมือนกัน
ครับ
เรียบไร้ไร้ร่องรอยพร้อมกันไป จากนั้นก็ดำริเรื่อย
ครับนะ